สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ดูทุกคนนะครับ คิวจากช่องลอง La Bye Podcast ครับ วันนี้เราจะมาฉลอง 60K Subscriber นะครับ หรือว่า 60,000 sub ในช่องลอง La Bye Podcast ของเรานะครับ ด้วยการตอบคำถาม Q&A จาก Social Media Platform ของลอง La Bye Podcast ครับ และก็แน่นอนเราจะพามาเปิด Studio ของลอง La Bye Podcast กันนะครับ ใช่ครับ มันเล็กมาก เดินระวังกันด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันเล็กมาก เลยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลยครับ เอางี้นะครับ เรามาลองดูจุดที่น่าสนใจจุดแรกของ Studio เราดีกว่านะครับ ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตที่ wallpaper ดีๆนะครับ นี่จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่วัดส่วนสูงนะครับของเด็กสักคนหนึ่งนะครับ เนี่ยมีเขียนอายุไว้ด้วย 10 ขวบนะครับ ห้องนี้ไม่ได้มีซีนเหมือนเป็นหนังอะไรนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่มีอะไรแบบนี้ติดอยู่ที่ wallpaper เป็นเพราะว่าเราเช่ามาจากผู้ปล่อยเช่าคอนโดอีกทีนะครับ คือคอนโดนี้เราไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนในชีวิตนะครับ ก็เลยไม่ได้วางแผนเรื่องการซื้อบ้านหรือว่าซื้อคอนโดอะไรนะครับ เรามาเจอที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมาก ก็เลยเช่าที่นี่เลยนะครับ ห้องที่คิวนั่งอัดพอดแคสต์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EP ไหนก็ตามที่คุณผู้ฟังได้เห็น background ที่มันค่อนข้างคุ้นหูคุ้นตานะครับ เป็นห้องสีโทนแบบนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเป็นห้องนอนของลูกสาวของผู้ปล่อยเช่าอีกทีนึงนะครับ เจ้าของห้องอีกทีนึง แล้วเราก็มาเนรมิตให้กลายเป็น Studio นะครับ คือถ้ามองไปตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราจะเห็นเป็นเตียงนะครับ เป็นที่วางเตียง แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วเราก็ไม่มีที่ที่จะเอาฟูกไปไว้ที่อื่นด้วยนะครับ เราก็เลยวางไว้อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วจริงๆแล้วตอนแรกอะมันพับลงใช่ไหม แบบว่าเผื่อถ้าเราทำงานแล้วเราง่วงอะไรเงี้ย ก็สามารถนอนในห้องนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าหลังๆมานี้นะครับ เราจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเยอะมากๆนะครับ ก็จะเห็นแบบว่ามีอุปกรณ์เรื่องไฟเรื่องมอนิเตอร์ แล้วก็ไมค์ต่างๆนะครับ เราก็เลยต้องดันฟูกขึ้นนะครับ แล้วเพื่อใช้เป็นที่วางของนะครับ จริงๆแล้วคอนโดเราไม่ได้คับแคบขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพื้นที่ในการที่เราอยากจะใช้เป็นที่ทำงานจริงๆนะครับ เราอยากให้มันเป็นห้องนี้ เพราะว่าถ้าเปิดประตูห้องนี้ออกไปใช่ไหมครับ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องครัว แล้วก็จะมีห้องนอนที่เป็น master bedroom นะครับ คิวรู้สึกว่าเราอยากมีที่ที่ไม่กวนคนที่เราอยู่ด้วยนะครับ เราก็เลย แยกตัวเองออกมาเลย เพราะงานของเราเนี่ยเน้นใช้เสียงเป็นหลักนะครับ แล้วบางทีเราทำงานตอนกลางคืนด้วย เดี๋ยวมันจะรบกวนชาวบ้านชาวช่องกันนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่างานพอดแคสต์เนี่ย ก็ถูกทำในห้องนี้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นความอัศจรรย์ใจของห้องนี้นะครับ ส่วนสูงของน้องนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้โตขนาดไหนแล้ว แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ใช้ห้องนี้นะครับ ไปดูกันต่อ เรามาที่โซนฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นที่ทำงานของคิวเองนะครับ หลายคนก็อาจจะคุ้นชินกับมุมของการถ่ายพอดแคสต์ของคิวนะครับ จริงๆแล้วรอบๆห้องก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ เปิดประตูมาเราจะเจอแค่โต๊ะตัวนี้นะครับ เป็นโต๊ะตัวแรกของเรานะครับ แล้วก็จะมีคอมที่เป็นเดสก์ท็อปวางอยู่นะครับ อันนี้เป็นของฟรี <laughs> ได้มา ไม่เคยที่จะซื้ออะไรเองเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนขี้เหนียว ถ้าไม่ได้ฟรีมาเราก็จะแบบว่าค่อนข้างต้องใช้เวลาเก็บเงินนานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างภูมิใจกับคอมเครื่องนี้มากนะครับ ช่วยเราทำมาหากินมาจนถึงทุกวันนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่างานพอดแคสต์เองก็ตามนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจมากทุกคนนี่คือโต๊ะทำงานของเรานะครับ ที่สามารถปรับปุ่มให้มันนั่งแล้วก็ยืนได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดู ด้วยความที่เราทำงานแบบว่าต้องนั่งต้องยืนตลอดเวลานะครับ มันก็เลยแบบปวดหลังเนาะ เราก็เลยมองหาโต๊ะที่มันค่อนข้างที่จะทำให้เราทำงานได้นานๆนะครับ ก็คือนั่งก็ได้ยืนก็ได้นะครับ อันโต๊ะตัวนี้ก็จะแบบว่าสามารถปรับระดับได้แบบนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่อะไรที่ใหม่นะครับ คิดว่าทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับโต๊ะแบบนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะอวดว่าซื้อมาในราคาที่ถูกมากประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ของมีแบรนด์อะไรนะครับ ต้องมาประกอบเองด้วย <laughs> ตอนแรกคือแบบว่า มันประกอบเสร็จแล้วใช่ไหม แต่ว่าโต๊ะมันไม่สามารถหมุนได้นะครับ ก็คือต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่หลายรอบมากนะครับ แต่ว่าเราก็ทำให้มันใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะที่คิวค่อนข้างภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ เป็นโต๊ะยืนที่ราคาย่อมเยาวมาก เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อใครอยากจะไปซื้อตามแล้วก็แบบไม่ได้อยากจะใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็สูงได้ประมาณนี้เลยนะ ก็สามารถยืนทำงานยืนอะไรได้ ขออวดมุมที่ชอบที่สุดนะครับในห้องนี้เลยก็คือมุม pegboard นั่นเองนะครับ ความดีงามของ pegboard ก็คือว่าเราสามารถซื้อ accessory ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของ IKEA ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีที่แขวนแบบนี้นะครับ ที่หนีบแล้วก็ชั้นวางต่างๆนะครับ ที่เราสามารถวางของได้ ข้อดีของ pegboard อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าคุณผู้ฟังไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะผนังอะไรนะครับสำหรับคนที่แบบย้ายคอนโดบ่อยๆนะครับ บางทีคิวอยากตกแต่งห้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ อยากให้มัน feel เหมือนแบบห้องตัวเอง แต่ว่าเราก็เช่าเขาอยู่ เราก็เลยหา solution ง่ายๆครับอย่าง pegboard นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเจาะผนังเลย เราสามารถใช้ที่ขันนะครับ ขันกับโต๊ะได้นะครับ แล้วมันจะติดอยู่กับโต๊ะนี่แหละ เราสามารถไปซื้อ accessory ต่างๆนะครับ มาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ personalize ให้มันเป็นของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุม pegboard ที่คิวชอบมากเลยนะครับ ส่วนชั้นวางข้างล่างนะครับ ถามว่าเอาไว้วางอะไร ก็จะเป็นตัวตุ๊กตานะครับ เป็น art toy จริงๆแล้วคิวเป็นคนที่ไม่เล่น art toy เลยนะครับ แต่ว่าแฟนเพลงนะครับ แล้วคนที่ใจดีกับเราเนาะเขาก็จะซื้อของมาฝากเรานะครับ คิวก็เอาไว้ใช้ ตั้งโชว์นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่ซื้อของเล่นที่เป็น art toy มาให้นะ เพราะถ้าเป็นคิวเองเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าต้องซื้ออะไรบ้าง แล้วก็มันเล่นยังไงนะครับ แต่ว่าพอซื้อมาได้ unboxing ต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นงานอดิเรกที่น่ารักดีนะครับ พอน้องๆมาอยู่รวมกันแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับ โซน pegboard ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้อยากจะชวนไม่เรียกว่าชวนหรอก เอามาอวดดีกว่า <laughs> ว่าเราตกแต่งอะไรในห้องนี้บ้างนะครับ อย่างแรกที่เราค่อนข้างภูมิใจมากเลยนะครับ ก็คือ แบชของ YouTube อันนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าแบชสำหรับ 100K subscriber นะครับ หรือว่า 100,000 subscriber นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ช่องลองระบายนะครับ อันนี้เป็นของช่อง QLER ก็คือเป็นช่องที่คิวปล่อยเพลงนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่แบบว่าอาจจะไม่รู้ว่าคิวมีอีกหนึ่งอาชีพไว้ใช้เลี้ยงตัวเองนะครับ แล้วจริงๆแล้วเราก็มีเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ในปีนี้ว่าเราอยากจะพาช่องลองระบายพอดแคสต์นะครับ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยไปให้ถึง 100K subscriber ด้วยกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กด sub นะ อันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับ ที่จะกด sub กัน อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็อวดมาพอสมควรแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า รางวัล T-Pop of the Year นะครับ หรือว่า TOTY Music Award ปี 2023 นะครับ อันนี้ไม่ใช่รางวัลที่แบบว่าเราไปได้มานะ <laughs> คือเป็นแบบว่าส่งชื่อเข้าชิงแล้วกันนะครับ คือไม่ใช่คนที่ได้รับรางวัลโดยตรงนะครับ คือในสาขา Music of the Year ในMale Artist นะครับ หรือว่าเพลงแห่งปีในกลุ่มศิลปินชายนะครับ กับเพลงใจลอยนะครับ หลายคนถามว่าเสียดายไหมที่ไม่ได้รางวัลเลยนะครับ จริงๆไม่เสียดายเลยนะครับ เพราะว่าแค่มีชื่อเข้าชิงรางวัลเนี้ยก็ถือว่าแบบ complete แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราไม่มีอะไรไปสู้คนอื่นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะ คนที่เข้าชิงน่าจะมี พีพีกฤษฏ์นะครับ แล้วก็บิลกิน <laughs> เราก็เลยแบบเฮ้ยเราชนะไม่ได้หรอก แค่เราได้ป้ายอันนี้กลับมาก็ถือว่า fulfill เราแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support ทั้งผลงานพอดแคสต์แล้วก็ผลงานเพลงนะครับสำหรับโซนต่อไปนะครับ โอ้โหลำบากลำบนมาก อันนี้คือโซนที่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเจ้าของคนก่อนเนี่ยเขาใช้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเราเอามาใช้วาง แผ่นเสียงนะครับที่เราได้เป็นของขวัญจากพี่ที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ 10mm นะครับหรือว่า 10 มิลลิเมตรที่เป็นคน publish หรือว่าตีพิมพ์หนังสือลองระบายของเรานะครับ เรารู้สึกว่ามันน่ารักดี เราก็เลยเอามา อวดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ภูมิใจมากนะครับ <laughs> เป็นไวนิลของลิซ่านะครับ อันนี้ได้มาจากพี่ที่เรารู้จักนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เราเคารพนับถือมากๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วทุกคนก็จะเห็นอุปกรณ์ ดนตรีต่างๆนะครับ จริงๆก็มีไม่เยอะหรอก เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ แล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าของเรานะครับ อันนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกที่ ซื้อเอง เราทำงานหาเงินจากเพลงได้แล้วนะครับ เราก็ตัดสินใจซื้อกีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จริงๆมีตัวหนึ่งที่ คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปิน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจแรกเรานะครับกำเงินประมาณ 30,000 บาทนะครับ ไปซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> เราเป็นคนที่แบบซื้อของแล้วก็ไม่ค่อยได้ลองไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดินไปชี้ว่าพี่เอาอันนี้นะครับ ก็คือเหมือนแบบเราดูรีวิวมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เลย ได้ตัวนี้มาเลยนะครับ ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องลองอะไรนะครับ เป็นคนนิสัยประมาณนั้นเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นมุมที่คิวชอบอีกมุมหนึ่งนะครับ คือในอนาคตก็ถ้ามีโอกาสนะก็อยากจะซื้อเครื่องเล่นเสียงมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่มีที่แล้วนะครับ step ต่อไปคงจะต้องเก็บเงินซื้อบ้านก่อนนะครับ <laughs> ให้มันมีที่ได้ทำงานเยอะขึ้นนะครับ ไปที่โซนต่อไปนะครับ น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วสำหรับโซนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลย เป็นโซนที่ <laughs> อย่างที่เราบอกนะครับ เอาไว้ใช้เก็บของนะครับ จริงๆทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าเรามีฟูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ จริงๆที่คิวนั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นเหมือนฐานของเตียงนะครับ ก็คือว่าถ้าเอาไอ้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยของกล้องออกนะครับ แล้วก็ดึงลงมาเราจะสามารถใช้เป็นที่นอนได้นะครับ เราก็เอามา modify ให้เป็นที่ที่เราสามารถทำงานได้นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของห้องมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีไมค์นะครับ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นตาคุ้นหูกันดีนะครับ ก็คือไมค์ Shure นะครับจำรุ่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไว้เรามารีวิวแน่นๆอีกทีนะครับ ในตอนที่เรารีวิวอุปกรณ์การทำพอดแคสต์เนาะ ก็คือช่วงเนี้ยว่างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำซีรีส์แบบนั้นไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แล้วก็ของทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วไอ้ฝั่งตรงข้ามเนาะ ที่ตรงข้ามกับที่วัดส่วนสูงนะครับ ก็จะมีกล่องมากมาย <laughs> ที่เป็นกล่องของต่างๆนะครับ คือจริงๆคิวเป็นคนที่ชอบเก็บกล่องมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน รู้สึกว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งของตัว Product เองนะครับ นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของห้องนี้แหละ เดี๋ยวไว้อุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆนะครับ เรามารีวิวแยกกันอีกทีใน EP หน้านะครับ ถ้าอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถาม Q&A กันดีกว่า โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามนะครับ ที่ทุกคนส่งมาใน IG ของลอง La Bye Podcast นะครับ จริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยเห็น คำถามนี้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่ามีคำถามอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวคิวจะมาตอบเพิ่มอย่างแน่นอน มากันที่คำถามแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการปกปิดข้อมูลส่วนตัวให้นะครับ เราจะไม่บอกชื่อคนถาม <laughs> ขอวิธีฮีลใจในวันที่เศร้าหน่อยจ้า อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ คิวเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในวันที่แบบโลกใจร้ายกับเราใช่ไหมครับ บางคนก็หาของกิน บางคนก็ฟังเพลงใช่ไหมครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วคิวชอบเขียนมันลงมานะครับ แล้วก็พูดมันออกมา พูดคนเดียวนี่แหละ <laughs> เพื่อระบายความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ลบของตัวเองนะครับ ในวันไหนที่เรารู้สึกเศร้ามากๆ เพราะหนึ่งเลยคิวเป็นคนที่ เคยเก็บกดมากๆนะครับ เจอเรื่องไม่ดีมาเยอะมากๆ แล้วเราก็เผลอไปลงกับ คนรอบตัวแทนนะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาเลย เขาก็เป็นห่วงเรามากๆ คิวก็เลยเลือกวิธีที่จะเขียนไดอารี่ออกมานะครับ แล้วก็พูดมันออกมานะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไปหาของอร่อยกินด้วยนะครับ อันนั้นเป็นวิธีฮีลใจที่ชอบมากๆเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือชอบอ่าน quote นะครับ หรือว่าข้อความสั้นที่เราชอบทำกันในลอง La Bye นั่นแหละ เรารู้สึกว่าการได้อ่านอะไรบางอย่างนะครับ มันบังคับให้เรานั่งอยู่กับที่เนาะ แล้วก็แบบให้ ตั้งสติอะไรประมาณนี้นะครับมันจะช่วยฮีลใจเราได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่มีวิธีอื่นนะก็สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับไปที่คำถามข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าชอบสไตล์การเล่าเรื่อง mood tone ภาพประกอบของพี่คิวมากครับทำให้ติดลอง La Bye Podcast มากได้อะไรเยอะเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการที่ชอบสิ่งต่างๆเนาะที่คิวทำในลอง La Bye Podcast นะครับมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวคิวนั่นแหละได้ลองทำอะไรที่แบบว่าเราทำในหมวกใบอื่นไม่ได้นะครับหนึ่งในนั้นเลยก็คือการถ่ายแล้วก็การพูดนั่นแหละพอได้ยินแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเนาะที่ ทุกคนรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำไปนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะครับผมคำถามข้อต่อไปนะครับอยากให้ทำ EP พิเศษเล่าถึงคุณวรัญญาค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องความรักเนาะเราจริงๆแล้วเราไม่เคยพูดกัน2คนเลยในช่องลอง La Bye Podcast เรื่องความรักนะครับก็เดี๋ยวไว้จะชวนเบสมาเล่าเรื่องความรักกันนะครับถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตคิดว่ามีสิ่งใดที่ยังคงเสียดายที่จะไม่ได้ลงมือทำหรือเปล่านะครับจริงๆตอนนี้ก็ มีเนาะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าทำเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นการลองเป็นบอยแบนด์มั้งครับ <laughs> ตอนเด็กอ่ะคือสารภาพนะครับคิดว่าเป็นฝันของใครหลายคนแหละคือคิวอยากจะเป็นบอยแบนด์แบบวง D2B นะครับเคยจำได้อยากเป็นพี่แดนมากนะครับวิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำในบ้านนะครับแล้วก็เอามือควักน้ำลูบผมนะครับพยายามจะเซ็ตผมเป็นพี่แดนให้ได้นะครับแล้วก็เป็นความฝันหนึ่งเหมือนกันเห็นหลายคนทำไปแล้วก็เลยอยากทำบ้างนะครับแต่ว่าเรายังหน้าตาไม่ดีพอแล้วก็ <laughs> ยังไม่มีความมั่นใจมากพอนะครับก็น่าจะเสียใจนะที่ไม่ได้ทำเหมือนกันไม่มีอะไรจะถามหรอกแต่อยากบอกว่าขอบคุณคุณคิวนะที่กล่อมเรานอนทุกคืนทำพอดแคสต์ต่อไปอีก100ปีเลย100ปีเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการนอนของทุกๆคนนะครับเคยมีคอมเมนต์เหมือนกันว่าแบบว่าตอนแรกเป็นคนที่นอนไม่หลับเลยนะครับมาฟังช่องเราแล้วก็นอนหลับแล้วก็นอนไม่หลับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชอบฟังแล้วพูดด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยแบบขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ให้เราอยู่เป็นเพื่อนในช่วงที่ทุกคนนอนไม่หลับหรือว่าในคืนที่แบบมันต้องคิดอะไรเยอะๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิวตั้งใจจะทำในช่องลอง La Bye เหมือนกันนะครับหนังสือเล่มต่อไปจะเกี่ยวกับอะไรเหรอคะที่เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับคือจริงๆแล้วเรามีแผนที่จะต้องเขียนหนังสือนะครับ2เล่มเนาะกับ2สำนักพิมพ์นะครับตอนนี้ยังบอกรายละเอียดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นแนวฮีลใจเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นหนังสือที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่การที่ฮีลใจปกติคือการฮีลใจปกติก็อาจจะแบบเดี๋ยววันนี้ก็ผ่านไปเดี๋ยววันนี้มันก็จะ โอเคเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราอยากจะเป็นเพื่อนที่แบบให้อะไรทุกคนได้มากกว่าคำปลอบเหมือนกันนะครับอาจจะแนะนำวิธีการต่างๆนะครับที่ช่วยให้เราผ่านวันแย่ๆไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามหนังสือของคิวด้วยนะครับก็ขอขายงานนิดนึงนะวันที่13กันยายนนี้นะครับคิวจะไป อยู่ในบูธของ 10mm นะครับหรือว่า 10 mm เป็นสำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือลองระบายให้คิวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อนะอย่าลืมอุดหนุนกันได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับก็มาเจอกันที่เซ็นทรัลศรีราชาได้นะครับผมพี่คิวจัดการความรู้สึกด้านลบเวลาอยู่คนเดียวยังไงได้บ้างครับแต่ตอนอยู่ข้างนอกหรือที่อื่นร่าเริงปกติเข้าใจนะครับก็คือเวลาเราไปตามที่ต่างๆเนาะคือฟังก์ชันของคนก็จะไม่เหมือนกันเราจะมีหน้ากากสำหรับสถานที่แล้วก็ผู้คนต่างๆที่มันไม่เหมือนกันนะครับเราอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงมากนะครับแล้วก็ดูเป็นคนที่แบบ extrovert มากเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมแต่ว่าพอกลับมาในห้องเรากลับรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างเศร้าได้ง่ายนะครับมีอะไรที่แบบเราคิดมากเราก็ค่อนข้างที่จะร้องไห้กับมันได้ง่ายมากๆเลยนะครับอย่างหนึ่งที่น่าจะโยงไปที่คำถามแรกนะครับก็คือว่าเราใช้วิธีการพูดมันออกมานะครับแล้วก็ระบายสิ่งต่างๆออกมาก็คือการเขียนการพูดนั่นแหละเรารู้สึกว่า ความรู้สึกอ่ะมันเหมือนกับการ ตักน้ำมาแก้วหนึ่งแหละครับถ้ารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับเราสามารถเทมันออกได้นะครับเราก็เลยมีท่อระบายน้ำตรงตาของเรานะครับเราสามารถร้องไห้ให้กับมันได้แล้วในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเขียนบอกความรู้สึกของตัวเองเพื่อให้เราได้เข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับอันนั้นเป็นวิธีที่เราจัดการกับความรู้สึกลบๆนะครับแล้วก็ชอบมองท้องฟ้าด้วย <laughs> เพราะรู้สึกว่า การได้มองท้องฟ้าเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่าเราก็เป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับแล้วก็ปัญหาที่เราเจออยู่เดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยตัวของมันเองนะครับในบางทีถ้าเราพยายามจัดการกับมันแล้วนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับ inspiration ในการทำช่อง podcast ของพี่คิวค่ะก็คืออย่างที่คิวบอกเลยนะครับว่า ความตั้งใจแรกของช่องลอง Bye Podcast ก็คือว่าให้ทุกคนได้มีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศหรือว่าอยู่ประเทศไหนในโลกก็ตามนะครับการที่มีคุณผู้ฟังหลายๆคนมา feedback นะครับแล้วก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีก็ตามนะครับมันทำให้เรามี inspiration มากขึ้นอย่างน้อยทำให้เราเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันมีความหมายนะเรายังมีฟังก์ชันในฐานะมนุษย์ก็คือได้อยู่เป็นเพื่อนใครสักคนหนึ่งในทุกๆวันทุกๆคืนอยู่นะครับในยามที่เจอปัญหาหรือว่าในยามทุกข์ใจต่างๆนะครับอันนั้นก็เป็น inspiration หรือว่าแรงผลักดันที่ดีสำหรับคิวในการทำช่องนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนมากๆที่ทักมาแล้วก็แชร์เรื่องราวของตัวเองนะครับช่องนี้ก็ยังเปิดรับทุกประสบการณ์และก็ทุกเรื่องราวเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามนะครับอย่าลืมทักมาเล่าให้กันฟังได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้เหมือนกันมีวิธีช่วยจัดการความคิดก่อนนอนไหมคะเป็นคิดมากเลยหลับยากค่ะเป็นเหมือนกันเลยนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราอ่ะมีปัญหาเรื่องการนอนมากเลยเว้ยคือ ไม่สามารถที่จะเข้านอนได้ตามเวลาปกติครับคือเหมือนกับว่าเราตั้งใจที่จะนอนแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเวลานอนที่ดึกมากแล้วนะแต่ว่าพอลงเตียงใช่ปะ เราก็ไม่สามารถนอนได้เลยนะครับเพราะว่ามีความคิดต่างๆที่แบบมันมาทำให้ ร่างกายเราวุ่นวายนะครับมันจะอยู่ในโหมดที่ต้องคิดพอคิดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปจัดการปัญหานั้นนะครับมันก็เลยนอนไม่หลับเราเลยมีวิธีแก้ไขปัญหานะครับอาจจะแนะนำให้คุณผู้ฟังไปดูที่ EP นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะครับก็จะมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ <laughs> ในการ จัดการความคิดต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นเลยก็คือการฟังเพลงนะครับหรือว่าการที่เขียนไดอารี่เหมือนที่เราบอกนั่นแหละนะครับมันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกตัวเองนะตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็ควรพูดกับตัวเองด้วยว่าเอ้ยตอนเนี้ย เราเข้าใจนะว่าตัวเราคิดมากอยู่แต่ว่าณโมเมนต์เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ละฟังอาจจะดูเป็นคนไม่รับผิดชอบหน่อยนะครับแต่ว่าเราสามารถโยนให้เป็นภาระของตัวเราในอนาคตได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องพักผ่อนแล้วนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นภาระของตัวเราในอนาคตอีกที่แบบเอ้ยไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็การจัดการความคิดลบก็อาจจะทำได้ในแบบนั้นนะครับก็เพื่อเป็นการที่เรารักตัวเองด้วยนะครับทำไมถึงเปิดช่องพอดแคสต์คะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบคล้ายๆกับคำถามก่อนหน้านี้นะครับเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบพูดด้วยนะครับหลังๆมานี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรา อาจจะทำ part ของการเป็นศิลปินเป็นนักร้องได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่ เราเขียนเพลงใช่ไหมแล้วมันมีคำบางคำที่เราไม่สามารถเอาไปทำต่อเป็นเพลงได้นะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยบางคอนเซปต์ก็ไม่สามารถเอามาแต่งเป็นเพลงได้นะครับเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพูดก็ไม่แย่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเพลงเรามีเวลาแค่ 3-4 นาทีเท่านั้นเองในยุคนี้อาจจะแค่2นาทีด้วยนะครับแต่ว่าพอดแคสต์เนี่ยเราสามารถพูดได้เท่าที่เราอยากจะพูดเลยนะครับเราก็เลยเปิดช่องนี้ขึ้นมานะครับเพื่อแชร์เรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยได้อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังทุกคนเหมือนในทุกๆวันนี้ด้วยครับขอบคุณมากนะครับรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยรู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจความรู้สึกเราจากที่เก็บมาโดยตลอดขอบคุณมากๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเวลาที่เราเล่าอะไรก็ตามให้คนแปลกหน้าฟังนะครับอย่างเช่นคิวเนี่ยเราก็ไม่เอาไปบอกใครอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็น่าจะทำให้คุณผู้ฟังสบายใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรก็อย่าลังเลนะครับทักมาเล่าให้ฟังได้ครับติดตามตลอดนะครับเป็นช่องที่ฮีลใจสุดๆเวลาว่างหรือรู้สึกเหงาจะชอบเปิดมาฟังมาก ทำไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากนะครับตอนนี้ลองระบายก็มีประมาณ50 EP แล้วนะเราจะไปถึง EP ที่100ด้วยกันนะครับถ้าคนฟังไม่ท้อคนพูดก็ไม่ทิ้งเหมือนกันนะครับวิธีหาความฝันตัวเองเป้าหมายและความสุขค่ะตอนนี้หนูเหมือนใช้ชีวิตเป็นวันๆโดยไม่มีเป้าหมายอะไรเลยค่ะจริงๆเราก็อาจจะให้คำตอบได้ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเองก็ยังเฝ้าตามหาอยู่เหมือนกันเนาะว่าเราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่นะครับคำแนะนำที่ดีสุดสำหรับเราก็คือว่าการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ออกไปเจอโลกมากขึ้นนะครับการได้ทำสิ่งต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นตอนที่เราเป็นศิลปินใช่ไหมเราเชื่อมาตลอดว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ไม่ดีเนี่ยก็จบแหละหน้าที่บนโลกเราไม่มีสิ่งอื่นที่สามารถทำได้แล้วนะครับแต่ว่า เราก็เปิดโอกาสในช่วง 2 ปีหลังเนี่ยให้ตัวเองได้ออกไปทำอย่างอื่น ได้เขียนหนังสือบ้าง ได้ทำพอดแคสต์ช่องนี้บ้าง ก็ทำให้เราเข้าใจว่าเรามีเป้าหมายอื่นนะ เราชอบพูดด้วยนะครับ มันก็เป็นการหาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราอยู่เฉยๆใช่ไหม มันก็จะเหมือนกับการจ้องกระดาษคำตอบโดยที่เราแบบไม่มีช้อยมาให้เราเลือกเลยนะครับ แล้วถึงแม้เราออกไป ทำสิ่งต่างๆนะครับ แล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบนะ มันก็เป็น process ของการหาตัวเองเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยเราได้รู้แล้วว่า เราไม่ชอบอะไรนะครับ ก็ค่อยๆหาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เราคิดว่าน่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีสุดสำหรับเราในตอนนี้ ทำความรู้จัก INTJ นะครับ คำถามนี้ตอบยากมากๆเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยากให้เราพูดถึง INTJ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆเราความรู้เรื่องนี้น้อยมากๆเลยนะครับ จำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยมี MBTI เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าทำ 2-3 รอบเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ มีครั้งหนึ่งที่แบบทำครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันยาวมากๆ ก็เลยตอบมั่วๆไปนะครับ แล้วก็ได้ไม่ตรงมากๆเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้มาทำคลิป MBTI แยกให้ทีหลังนะครับ คำถามข้อต่อไปนะครับ พี่คิว Enneagram ไหนขอทายว่าอยู่ใน 5 6 7 แน่เลย เฮ้ย อันนี้มันเป็นเรื่องใหม่มากเลยว่ะ <laughs> อ๋อ มันเป็นคล้ายๆกับแบบ MBTI ใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นแบบ personality model นะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโมเดลที่พูดถึงเรื่อง นิสัยของคนเราเหรอ แน่ใจ เดี๋ยวขอลองดูนะว่าเราจะเป็นอะไร คือน้องบัตรบอกว่าขอทายว่าอยู่ใน 5 6 7 ใช่ป่ะ แต่รู้สึกว่า เอ้ย เราน่าจะเป็นคนที่แบบ นักสังเกตนะครับ ปุจฉาแปลว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ตั้งคำถามเหรอ ก็ดูใช่นะ นักเสพสุดยอดมองว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจ อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ <laughs> แต่รู้สึกว่าเป็นคนเป็นลักษณะที่1ด้วยนะครับ เป็นเลข1ด้วยก็คือเป็น perfectionist นะครับ perfectionist ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบนะครับ แต่หมายความว่าเราอ่ะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมบูรณ์นะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็น Enneagram ของเรา <laughs> ไม่รู้ตอบคำถามถูกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แหละ โอเค ไปคำถามต่อไปนะครับ พี่จัดการกับอารมณ์ตอนโกรธมากๆยังไงเหรอครับ พอดีผมเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน บางทีเลยทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงนะครับ คือเราเป็นคนที่ โกรธเป็นเหมือนกันนะ คืออาจจะดูเป็นคนที่อารมณ์ดีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีอารมณ์โมโหเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าวิธีการจัดการกับอารมณ์โกรธเนี่ย มันมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ หนึ่งในนั้นเลยก็คือการระบายมันออกมาก่อนนะครับ คือ ความโกรธเนี่ยมันจะแย่ก็ต่อเมื่อไปทำให้ใครสักคนหนึ่งเดือดร้อนนะครับ ทำให้คนรอบตัวเดือดร้อน เราเลยรู้สึกว่าถ้าเรามีความรู้สึกโกรธเนี่ยให้ระบายมันออกมาด้วยตัวเราเองก่อนนะครับ อาจจะเป็นการเขียนก็ได้หรือว่าการที่เราไปวิ่งก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่แบบว่ามีคนแนะนำมันอีกทีนึงนะครับ เขาบอกว่าเวลาเราโกรธใช่ป่ะแรงเราจะเยอะมากๆนะครับ และถ้าแรงนั้นนะไม่ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ดีๆนะครับ มันก็น่าเสียดายเหมือนกัน เขาก็เลยแนะนำให้ไปวิ่งนะครับ ซึ่งการไปวิ่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง <laughs> ที่จะโหดมากเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะครับ พลังงานที่เป็นความรู้สึกมันได้ถ่ายทอดออกมาเป็นพลังงานในการวิ่งแน่นอนนะครับ ก็ สามารถลองไปวิ่งดูได้นะครับ มาที่คำถามข้อต่อไปนะครับทำยังไงให้เรามีแรงไปทำในสิ่งที่ชอบคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับคือบางทีมันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำใช่ป่ะแต่ว่า มันเป็นอะไรที่แบบ ต้องใช้พลังงานชีวิตมากๆเลยเนาะในการไปทำสิ่งที่ชอบเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีประสบการณ์ที่ดีกับสิ่งนั้นๆก่อนนะครับแบบว่าพอเราทำสิ่งที่ชอบใช่ไหมเราจะนึกถึงความสุขต่างๆนะครับอย่างเช่นเราแฮปปี้มากเลยที่ได้แบบออกไปเล่นกีฬาใช่ปะพอเราได้ความรู้สึกนั้นมาก่อนนะครับเราจะคิดถึงมันในแง่บวกตลอดเวลาเรารู้สึกเหนื่อยหรือว่า เรารู้สึกว่าเราท้อแท้กับชีวิตมากเลยนะครับแต่ว่าเรายังอยากจะทำสิ่งที่เรารักใช่ปะพอเรานึกถึงประสบการณ์ดีๆเหล่านั้นนะมันจะทำให้เรามีความคิดที่อยากจะ สู้มากขึ้นอยากจะใช้เวลาในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับในสิ่งที่เราชอบเราเลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาประสบการณ์ที่ดีเนี่ยประสบการณ์ที่เป็นบวกนะครับไปผูกกับความชอบของเรามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ motivate นะครับให้เราทำสิ่งที่เราชอบมากขึ้นทำให้เรามีแรงไปทำสิ่งต่างๆนะครับเราเองก็มีช่วงเวลาที่เหนื่อยเหมือนกันนะครับในการทำสิ่งที่ชอบนะแต่ว่า พอเราคิดถึงประสบการณ์ดีๆที่เราจะได้รับจากมันนะครับมันทำให้เรามีแรงขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำสิ่งต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นคำแนะนำที่พอใช้ได้นะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น Q&A แล้วก็ Studio ทัวร์เล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่างที่เห็นว่าก็ไม่ได้เป็น Studio ที่ใหญ่มากๆนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ฟังที่ช่วยหาค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคต่างๆนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เป็น Membership ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยอันนี้ก็เป็นคลิปที่เราฉลอง 60K กันเนาะเดี๋ยวจะมีของมาแจกแน่นอนนะครับจาก 50K นะคิวยังไม่ได้มีเวลาไปทำต่อนะครับแต่ว่าหลังจากเดือนนี้ละจะว่างแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับว่าจะเอาอะไรมาแจกนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนมากๆเลยนะครับที่เดินทางมาด้วยกันจนถึง EP ที่ 50 กว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ยอดซับ 60,000 มันเป็นอะไรที่ทำให้เราดีใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกด้วยก็คือว่าช่องนี้ไม่ใช่ของคิวคนเดียวนะครับก็เป็นช่องของคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับอยากให้โตไปด้วยกันนะครับแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็ อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอให้ทุกคนมี ทุกๆวันที่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ที่จะออนแอร์ในสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ตากฝนแล้วก็น่าจะกำลังเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมต่างๆนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนเจอกับท้องฟ้าที่ใจดีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ